สวัสดีครับ FC ครับ นี่ก็คือพัสดุนะครับที่ผมยิงประมูลได้ครับผม จากนะครับ ร้านใหญ่นะครับ ร้านหนึ่งนะครับ ช่องใหญ่ช่องหนึ่งนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้เห็นนะครับ ด้านหน้าก็เพื่อนะครับ เพื่อที่จะคือร้านก็ดังอยู่แล้วแหละครับ ไม่ต้องถ่ายก็ได้นะครับ เดี๋ยวก็ผมจะเปิดพัสดุนะครับ ข้างในให้ดูว่านะครับ ผมยิงประมูลได้อะไรมาแล้วกันนะครับ FC ก็ฝากกดนะครับ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับ FC ครับผมก็มีมาทั้งหมดด้วยกันอยู่ 3 เหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญ10 บาท 2 เหรียญนะครับเหรียญ10 บาท 2 เหรียญแล้วก็เหรียญ1 บาทกาญจนาภิเษกอีก 1 เหรียญนะครับ ก็นี่แหละครับสภาพนะครับตามที่เห็นเลยนะครับ FC เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับว่า 3 เหรียญนี้นะครับ มีความพิเศษยังไงนะครับ FC เริ่มจากเหรียญนี้ก่อนนะครับ FC นะครับ ปกตินะครับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกหรือเหรียญวาระ ถ้าจับใส่มือแล้วก็หมุนพระเศียรนะครับกลับด้านนะกาญจนาเนี่ยฉลองศิราชสมบัติเนี่ยนะครับจะหันขึ้นข้างบนนะครับ แต่ถ้าเมื่อใดนะครับที่จับใส่นิ้วมือนะครับ แล้วก็หมุนเนี่ยพระเศียรของพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ขวางแบบนี้เนี่ยนะครับ มีราคาครับ นี่ครับจับใส่ตรงๆครับ แบบนี้ครับผมจับใส่มือตรงๆครับผม แล้วก็ลองหมุนดูครับ FC ครับผมหมุนดูครับ เนี่ยแบบนี้ก็มีราคาครับมีราคาครับก็รับซื้อให้200ครับผม FC นะครับเหรียญนี้เหมือนกันครับผม FC ครับอันนี้เป็นน่าจะเอียงน้อยครับ เอียงเล็กน้อยครับแต่ถ้าเอียงเล็กน้อยเอียงไม่มากนี่ FC ขออนุญาตยังไม่รับนะครับ เดี๋ยวจับใส่มือแล้วก็หมุนครับเดี๋ยวหมุนให้ดูครับ FC สังเกตดูดีนะครับเนี่ยเอียงเล็กน้อยครับ ถ้าเอียงเล็กน้อยแบบนี้นะครับ ก็ยังไม่รับนะครับ เพราะว่านักสะสมยังไม่เล่นหากันนะครับเหรียญนี้เหมือนกันครับเนี่ยเหรียญนี้เหมือนกัน1 บาทนะครับผม FC จับใส่นิ้วมือครับแล้วก็หมุนครับเนี่ยอันนี้ก็เอียงน้อยครับ FC นะครับ ก็จะมี2เหรียญนะครับ ที่เอียงน้อย2เหรียญนี้ครับ แล้วก็เหรียญนี้นะครับก็เป็นนะครับพระเศียรคือออกไปทางขวางนะครับเนี่ยอันนี้ออกไปทางขวางนะครับ FC เหรียญนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ซื้อให้นะครับเนี่ยแบบนี้ แต่ถ้าเป็นหมุนตามเหรียญนี้ซื้อให้นะครับ FC ก็200 บาทถึง250 บาทนะครับ ก็ส่งรูปมาประเมินราคานะครับดูก่อนนะครับผมก็วันนี้ก็เอามานะครับง่ายๆ ช่วงบ่ายนะครับ เปิดพัสดุนะครับ FC ก็วันนี้คิดว่าจะมีพัสดุของ FC เข้ามาอีก1ชิ้น เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ